นบีบอกว่ามันสอมาตานาจาใครก็ตามเงียบเนี่ยรอด ใครเงียบ รอด รอดที่ว่าก็คือรอดพ้น เวลาคนเขาจะหาเรื่องกันคนจะต่อยกันมีไม่กี่เรื่องหรอก อวัยวะข้างหน้านี่แหละ หนึ่งสายตาแม่งมองแม่งกวนตีนแม่งมองแม่งมองเด็กอยู่นี่แค่มองเองนะถามว่าทำไมเด็กนักเรียนต่อยกันเนี่ย ถามทำไมมันดึงหน้ามันดึงดึงยังไงวะมึงบอกกูหน่อยสิมันดึงอาจารย์มีแค่นี้ไหมมันดึง บอกมันเป็นยังไงผมก็เลยตัวตึงเข้าไปเลยอ้าวมันไอ้นี่ดึงไอ้นี่ตึงผมมึนไปหมด เดี๋ยวนี้มันต่อยกันเพราะตาเอง ผู้หญิงตบกันบางทีไม่มีอะไร ด้วยสายตาเหมือนกัน ไม่มีมันมองมันเหยียดหยามมันด่ายันพ่อยันแม่เขาพูดเหรอเปล่าสายตามันบอกอาจารย์ โอ้โหพวกมึงนี่ อัจฉริยะนะตานี่เขามองมานี่ด่าพ่อด่าแม่มึงเลยนะ โอ้โหจริงๆเป็นอย่างนี้จริงๆตอนนี้อยู่กับวัยรุ่นเนี่ยโอ้มันเกิน มันคิดได้หมดดังนั้นเงียบไว้ดีกว่าเงียบที่ว่านี้ไม่ใช่เงียบปากอย่างเดียวนะ สงบ เงียบตาด้วยบางทีอย่าไปมองเมืองแม่เดี๋ยวมันหาเรื่องอีกเราเป็นคนตาขวางไปมองใครพวกมาเตะอีกยุ่งไปหมด ไม่มองไม่พูดนบีบอกว่าใครเงียบใครพูดน้อยๆเนี่ยรอด วันนี้มันจะเป็นอย่างนั้น เฮ้ยตอนฉันไม่ได้มาสอนหนังสือไม่มีใครว่าจะเลยนะมึง จริงๆวัลลอฮีที่ไม่มีเลยตอนนี้ได้มะมาเป็น FC คนหนึ่งแม่โอ้ย วันไหนพูดเรื่องดุนยอแล้วกลับไปโดนเละเลยผม แหม ว่ากูวะเนี่ยเปล่าๆนะ ไอตอนไม่มาสอนไม่มีใครว่าอะไร ไม่มีเพราะเงียบไง แต่พอพูดชักจะไม่รอดเว้ย พอไปพูดอะไรเดี๋ยวผู้ใหญ่ตรงนั้นเอ้ยระวังระวังหน่อยเว้ยระวังเรื่องอะไรครับพูดอะไรล่ะว่าใครหรือเปล่าเจตนาว่าใครว่าอ้าวโดนว่าโดนบังเหรอ ไม่หรอกกูว่าตั้งใจไม่ได้ตั้งใจนบีบอกอัลลอฮ์บอกผมก็พูดแค่นั้นเองฮะใครรับไปก็รับมันจะไม่รอดไง ถ้าเป็นเรื่องหลักการโอเคมีที่กลับแต่ถ้าเป็นเรื่องทั่วๆไประมัดระวัง บ่งบอกว่าคนคนนี้มีสติปัญญาคือพูดเฉพาะที่จำเป็นถ้าไม่มีอะไรก็จะเงียบ ต่อมา ประการที่สองดังนั้นท่านี้เห็นใครเงียบๆเนี่ยให้คิดไว้ก่อนเลยว่าเขามีสมอง ที่เขาไม่พูด